ดวงจิตของเมงุมิตอบโต้สุคุนะราชาคำสาปถึงกับเงิบถึงกับตะลึงไปเหมือนกันครับงานนี้ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมซื้อหมูเคหมูฝอยที่เพจเราขายกันด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตเต็มครับมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่ 266 ครับเริ่มขึ้นมาตอนนี้ครับจะเป็นการที่ยูจิเอ่ยถามต่อดวงวิญญาณของฟูชิงุโระเมงุมิครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นการพูดคุยกันแบบเชื่อมจิตหรือเปล่าครับผมอาจจะใช้วิธีการแบบเดียวกันกับน้องไหนก็ได้ละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เมงุมิก็บอกกับยูจินะครับว่าเขาพอแล้วล่ะนะเมงุมิบอกครับว่าเขาเองเนี่ยก็เคยคิดที่อยากจะสร้างโลกที่ซึมิกิพี่สาวเขาเนี่ยได้อยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องมาเผชิญกับความทุกข์โดยใช่เหตุหรือต่อให้เมงุมิไม่สามารถสร้างโลกแบบนั้นได้สำเร็จนะอย่างน้อยเนี่ยแค่ได้ถนอมชีวิตอันแสนเปราะบางเอาไว้ให้อยู่ยืนยงในขอบเขตที่ตัวเขาเองรับรู้และมองเห็นตราบที่ตัวเขามีชีวิตอยู่ก็ยังดีครับและเขานั้นยังอยากจะได้กินอาหารที่ปรุงโดยใช้ความคุ้นมือไม่ต้องชั่งวัดชั่งตวงได้มองผ้าที่ตากไว้กลางแดดแบบไม่ต้องคิดอะไรได้มองตามหลังของซึมิกิได้เดินเคียงคู่กับคนแบบอิตาโดริยามตะวันคล้อยต่ำถ้าได้ทำตามแบบที่ว่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่มีความสุขไม่น้อยเลยล่ะครับแต่ว่าสำหรับเมงุมิตอนนี้เนี่ยเขาคงต้องบอกว่าพอแล้วล่ะนะ เมงูมินี่คือแบบท้อแท้ขั้นสุดครับทางด้านยูจิก็มีการโต้ตอบไปครับว่าอาการป่วยของปู่เขาเนี่ยเริ่มต้นจากมะเร็งปอดครับซึ่งปู่เองก็ปฏิเสธการรักษาที่มีผลข้างเคียงค่อนข้างรุนแรงตั้งแต่ระยะแรกเริ่มเลยถ้าให้พูดตามตรงเลยคือตอนนั้นยูจิเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปู่เขาเนี่ยถึงเลือกที่จะปฏิเสธการรักษาทำไมปู่ถึงชอบเปรยถึงเรื่องการการุยฆาตให้ฟังเป็นครั้งคราวส่วนหนึ่งเนี่ยคงเป็นเพราะว่าร่างกายของยูจินั้นยังคงแข็งแรงดีอยู่ก็เลยคิดว่ากับไอ้แค่การรักษาแค่นี้เนี่ยมันจิบจิบนะแต่สำหรับตัวปู่แล้วเนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องแค่นั้นนะหลังจากย้ายมาอยู่โรงเรียนไสเวทยูจิเองก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่โคตรจะเลวร้ายสารพันเลยตัวยูจิเองเนี่ยก็เริ่มตั้งคำถามว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องเจอกับเรื่องพวกนี้ต่อไปไม่จบไม่สิ้นอย่างนั้นเหรอตัวยูจินั้นก็เลยเริ่มเข้าใจความรู้สึกของปู่และบรรดาคนที่ต้องสู้รบกับความเป็นจริงซึ่งยากจะรับมือและก็เกินจะทนทานไหวและเพราะเป็นแบบนี้นี่แหละตัวยูจินั้นจึงไม่กล้าที่จะพูดคำว่าเมงุมินายต้องมีชีวิตอยู่ต่อสิแล้วดูว่าการพูดกับดวงวิญญาณของเมงุมิก็จะสิ้นสุดลงแค่นี้ครับเหตุการณ์ก็กลับสู่สภาวะปัจจุบันครับตอนนี้ครับทางด้านซูนะเนี่ยใช้ท่าหีบสารสุนตาเพื่อทำการป้องกันอาณาเขตของยูจิครับแล้วทั้งคู่ก็เผชิญหน้ากันกำลังจะเดินมุ่งหน้าเข้าหากันเพื่อต่อสู้และห้ำหั่นกันครับซูคุนะบอกครับว่าวิธีการ reset อาคมซึ่งถูกใช้งานจะหมดเกลี้ยงด้วยอาณาเขตผ่านการทำลายสมองของตัวเองแล้วก็สร้างกลับขึ้นมาใหม่แบบเดียวกับที่โกโจซาโตรุแสดงให้เห็นเนี่ยวิธีนั้นถือว่ามีความเสี่ยงมากครับเสี่ยงเกินกว่าที่จะนำมาใช้ในสภาพที่สมองของซูนะเนี่ยยังคงได้รับอิทธิพลจากพื้นที่ไร้มาตรในเวลาเช่นนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาใช้หีบสารสุนตาหรืออาณาเขตแบบย่อที่ใช้กำลังส่งน้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการอาณาเขตทั่วไป มันก็พอที่จะป้องกันอาคมพุ่งเป้าของศัตรูได้อยู่ครับแต่ก็ใช่ว่าจะยันได้แบบตลอดรอดฝั่งนะแต่ว่าณตอนนี้ครับตัวสุคุนะเนี่ยใช้หีบสารสุนตาและสุคุนะนั้นเลือกที่จะทำสัญลักษณ์มืออย่างต่อเนื่องเพื่อชดเชยในส่วนกำลังส่งทำให้ไม่พ่ายต่ออาณาเขตของฝ่ายตรงข้ามและวิธีนี้เนี่ยจะทำให้ตัวสุคุนะนั้นต่อสู้ได้แบบต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องชะงักอีกด้วยครับเท่ากับว่าณตอนนี้เนี่ยตัวสุคุนะเองก็สามารถที่จะหาวิธีรับมือกับอาณาเขตยูจิได้นั่นเองครับและการต่อสู้ในระยะประชิดก็เริ่มต้นขึ้นครับสุคุนะพยายามจะเตะใส่ยูจิครับยูจิล็อกขาสุคุนะได้แล้วก็ทำการสับศอกใส่หน้าแข้งสุคุนะไปทีหนึ่งครับแต่สุคุนะเนี่ยก็เหวี่ยงยูจิลงแล้วก็ทำการซัดเบ้าหน้ายูจิไปทีหนึ่งครับพร้อมกับทำการแถมด้วยหมัดขวาจังๆไปอีกหนึ่งดอกครับทำเอายูจินี่คือปลิวกระเด็นไปไกลเลยครับสุคุนะบุกอย่างต่อเนื่องครับด้วยการกระโดดตามยูจิมาติดๆครับตอนนี้สุคุนะก็บอกครับว่าเฮ้ยขนาดตัวฉันเองเนี่ยยังตกใจเลยนะเนี่ยไม่นึกเลยนะว่าการที่โดนดูถูกดูแคลนเนี่ยมันจะทำให้ฉุนเฉียวทำให้โกรธได้ถึงขนาดนี้เนี่ยแกเนี่ยกล้ามากเลยนะเว้ยไอยูจิที่มาแสดงความสงสารความเวทนาต่อข้าข้าเนี่ยจะทำให้มนุษย์ทุกคนยกเว้นแกได้ชดใช้ในเรื่องนี้เว้ยพับพาซี่แค่คิดถึงก็สนุกจนแทบทนรอไม่ไหวแล้วซึ่งตอนนี้เราจะเห็นใบหน้าของยูจินี่เลือดโซกนะครับผม และภาพก็มีการตัดไปอีกฉากหนึ่งครับผมเป็นฉากที่เราจะได้เห็นเมงุมิในวัยเด็กครับเหมือนกับฉากที่โกโจเคยพบเจอกับเมงุมินะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนกันนะผมเป็นทางด้านยูจิเนี่ยมายืนคุยกับเด็กน้อยเมงุมิแทนนะเด็กน้อยเมงูมิก็หันมาแล้วบอกว่าเฮ้ยอะไรวะทำหน้าแบบนั้นทำไมยูจิก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรจ้าและยูจิก็ทำหน้าเศร้าๆน้ำตาคลอเบ้าน้ำตาหลั่งลินออกมานะยูจิบอกว่าแค่กำลังคิดว่าพอไม่มีนายอยู่ด้วยแล้วเนี่ยมันเหงาเป็นบ้าเลยนะฟูชิงุโระโอ้เท่ากับว่ายูจิเองเนี่ยก็กลัวการสูญเสียนะครับผมเขารู้ครับว่าถ้าสูญเสียฟูชิงุโระไปเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรของโคตรจะเศร้าเลยครับสำหรับชีวิตของเขาอะนะส่วนด้านสุคุนะครับตอนนี้มีท่าทีแปลกๆครับในสภาวะปัจจุบันนี้ครับอยู่ดีขาข้างหนึ่งของสุคุนะเนี่ยจมลงไปในเงากันไซอย่างนั้นครับสุคุนะนี่ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางครับสุคุนะกำลังครุ่นคิดครับว่าเฮ้ยมโหรากาเนี่ยมันถูกทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอแถมนะตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเนี่ยมันใช้วิชาสิบเงาไม่ได้แล้วด้วยนะหรือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นฝีมือของเมงุมิวะแปลว่าดวงจิตของเมงุมิที่ถูกทำพิธีสงฆ์ถ่วงให้จมดิ่งลงไปแล้วเนี่ยมันเริ่มที่จะกลับมามีสติสัมปชัญญะอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการโจมตีของเจ้าหนูนั่นอย่างนั้นเหรอและเมื่อสุคุนะเสียสมาธิไปแวบหนึ่งครับก็เป็นช่วงจังหวะเวลามีโอกาสทำให้ยูจินั้นได้สัตว์หน้าสุคุนะจังๆไปหนึ่งดอกครับแหมอัดเต็มแรงแล้วบอกญาติกัน ต่อยหนักเหมือนกันนะนี่นะยูจินะทำเอาสุคุนะนี่คือกระเด็นถอยหลังไปไกลเหมือนกันครับเมื่อยูจิเห็นวิชาเงามันสำแดงฤทธิ์ออกมาแบบนี้เนี่ยยูจิก็มีรอยยิ้มขึ้นมาครับแล้วก็รีบพุ่งเข้าไปเล่นงานใส่สุคุนะต่อเลยครับยูจิก็รัวหมัดใส่สุคุนะแบบยับยับอะไรกันไปครับสุคุนะพยายามจะตอบโต้ครับยูจิถอยมาได้ครับและจังหวะนี้ครับทั้งคู่เนี่ยต่างทำการจับหัวของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเหมือนกับล็อกหัวเอาไว้นะแล้วก็ใช้มือข้างที่เหลือเนี่ยซัดใส่กระบาลของฝ่ายตรงข้ามแบบรัวๆครับไม่ได้ซัดหมัดเดียวนะซัดแบบรัวๆซัดแบบยับยับอะไรกันไปนะ แต่ดูว่าการโจมตีของยูจินั้นจะได้เปรียบและดูได้น้ำได้เนื้อกว่าครับยูจิก็ซัดหน้าสุคุนะหนักๆไปอีกหนึ่งดอกครับสุคุนะกำลังครุ่นคิดครับว่าหมัดของยูจิเนี่ยก่อให้เกิดผลกระทบซึ่งอาคมย้อนกลับของตัวสุคุนะนั้นยากที่จะแก้เกมได้และเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับหีบสารสุนตาของสุคุนะเนี่ยมันกำลังจะคลายออกซะด้วยครับและแล้วทันใดนั่นเองครับมือข้างหนึ่งของยูจิที่กำหมัดอยู่แล้วก็กำลังจะง้างหมัดใส่สุคุนะนะครับผมอยู่ดีๆมือปีศาจของยูจิข้างซ้ายนั้นเนี่ยมันก็แตกสลายไปครับยูจิก็คิดขึ้นมาเลยครับว่าเฮ้ยหรือว่าอาคมของซูนะเนี่ยมันฟื้นกลับคืนมาแล้วอย่างนั้นเหรอกลับมาด้วยวิธีการ reset อาคมที่เหือดแห้งไปแล้วแบบเดียวกับที่อาจารย์โกโจทำสินะและแล้วครับผมณตอนนี้ตัวซูนะนั้นทำสัญลักษณ์มือแล้วก็กางอาณาเขตครับมีการกล่าวว่ากางอาณาเขตออกมาครับแต่ทันใดนั่นเองครับซูนะก็มีการตกใจแล้วก็ชะงักไปนิดนึงเหมือนกันครับเพราะไอ้เกราะมือข้างซ้ายของยูจิที่มันแตกไปเนี่ยพอยูจิกางมือออกมานะครับผมมองไปที่มือชัดๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีนิ้ว2นิ้วของยูจิเนี่ยที่ขาดหายไปครับและภาพก็ตัดมายังที่ไหนสักที่หนึ่งครับผมโดยหน้าที่ลึกลับแห่งนี้เนี่ยเหมือนกับมีนิ้ววัตถุต้องสาปที่ลักษณะคล้ายๆกับนิ้วของสุคุนะอยู่ครับปิดท้ายตอนนี้ด้วยการบอกครับว่าศึกชี้ชะตาแดนอสุราชินจูกุนั้นเข้าสู่ช่วงไคลแม็กซ์แล้วครับแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนนี้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ